คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.ISEEYOU นะฮะ วันนี้เราก็จะกลับมาอีกครั้งกับโปรแกรม Unity เนื่องจากมีน้องเขาถามกันมาเรื่องการ การปรับขนาดของ Terrain นะครับ Terrain ก็ อืม มันก็ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งอะไรมากนะสำหรับการปรับขนาดเนี่ย คือแค่สัญลักษณ์คำว่าตั้งค่าผมก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็ยังไงน้องเขาถามมาบอกว่าเขาจะแข่งขันนะ แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่หรอก การที่จะแข่งขันคือไม่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่แน่ๆครับ คือจะเริ่มมาหัดตอนนี้แล้วไปแข่งพรุ่งนี้เนี่ยคงไม่ใช่ครับ เอาเป็นว่าเรา เออเราก็มาสร้างโฟลเดอร์นะ ผมก็ไม่มีแน่นอนครับ part นี้เราก็ไม่มีโปรเจกต์ที่ตายตัวอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมทำอะไรไป new folder นะ โอเค test นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า test แล้วก็ create อืมอะไร terrain นะครับ แล้วก็ create เข้าไป รอสักครู่นะฮะของโน้ตบุ๊กผมมันอาจจะช้าหน่อย เพราะมันเป็น Core ทู โคตรเทพ อืม ใช้มาห้าปีแล้ว เออ ก็ฮะ อืม มาแบบนี้ไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนรูปแบบใหม่เหรอ เปล่า มันแค่ปรับหน้าจอ layer อืม อ้าว อุ้ย เปลี่ยนใหม่จริงๆด้วย สองในสามเนี่ย ปกติผมก็ใช้แบบนี้ แต่เมื่อกี้มันเป็นแบบไหนวะ ค่า default โอเค default ก็ได้ครับ ก็มาที่ Game Object นะครับ แล้ว create other แล้วก็ terrain อืม มาแล้ว terrain ของเราอับอยู่ไหนวะ เนี่ย ปรับ top front left ซ้าย right ขวา front เอออ้าวมั่วมาแล้ว top โอเค top นะฮะ การเลื่อนกด Control Alternate นะครับผม อ่า หมุนเมาส์กลางก็เป็นการย่อ อืม Alternate อืม ย่อแม่งใหญ่ยัง ขนาดน่าจะเป็นขนาดประมาณ สองพันนะเนี่ย สองพันจริงๆ แม่งรับรอง เดินกันยันเช้าครับ แมปขนาดนี้ โอเคครับสำหรับคำพูดไม่สุภาพนะ หลุดไปเมื่อกี้ก็ขอโทษโปรดอภัยด้วยสำหรับ หากเป็นท่านอาจงอาจารย์เข้ามาฟังก็นะครับ เพราะปกติผมก็ เล่นอะไรกับเด็กเล่นกงเล่นเกมกับเด็กนะครับอ่ะ เนี่ยครับเมื่อกี้ทันกันหรือเปล่าไม่ทันอีก เนี่ยเนี่ยปกติมันอยู่แบบนี้ไงสัญลักษณ์ตั้งค่าครับอืม ก็บอกแล้วว่าตั้งขนาดก็มาที่สัญลักษณ์ที่แบบเป็นรูปฟันเฟืองดี เข้าใจตรงกันนะครับ ปรับเป็นหนึ่งพันคอยดูการเปลี่ยนแปลง อ่ะเปลี่ยนหรือยัง ไฮ ไฮนี่คือความสูง เฮ้ยมันไม่มีความสูงครับมันคือแผ่นแผ่นกระดาษธรรมดาเนี่ยตอนนี้ คือไม่มีความสูงครับ ค่าอันนี้คือค่าความความกว้างของมัน ยาวกว้างเออโอเคกว้าง หนึ่งพันเท่ากันนะสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้คือค่าความสูงของภูเขานะคือเซตไว้ประมาณนี้คืออย่าให้อย่าให้มันเกินอีกนะครับ คืออย่าให้ไม่สูงเยอะเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนการตั้งค่า terrain ก็มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้จริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว นะหนึ่งพันขนาดกระจิตริด นะครับเราก็มาทำลงทำเล่นดีกว่า อืมแม่งขนาดโตไปเลย ทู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 โอ้ย ไม่ได้เฟลว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติ อ๋อฮอใหญ่ไป ลด opacity นะ อุ้ยทีเลยครับ นี่แบบนี้ แบบไหนมันแบบมนมนแล้วว่า มันมันก็ยังไม่มนนะแบบแบบน้ำนี่ว่ะ น้ำก็ไม่มน ที่เราต้องดูใกล้ๆครับ ดูการเปลี่ยนแปลงของภูเขา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่มา น้องเขาถามมาเกี่ยวกับการ เซตค่าอะไรประมาณนั้นนะ มีการถามมาปั้นโมเดลด้วยแม่งปั้นโมเดลผม สองวันผมไม่เสร็จจริงๆ ต่อให้ผมอาทิตย์หนึ่งเลยผมก็ไม่เสร็จเพราะว่าผมทำอย่างอื่นจะมากกว่า ผมไม่มานั่งจริงจังกับโมเดลหรอกเพราะเครื่องผมคงใช้โปรแกรมนั้นไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้จริงๆสำหรับโปรแกรมนั้น คือโน้ตบุ๊กผมอาจจะพังหรือว่าไปเลยก็ได้นะ เนี่ย สำหรับ part นี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะ add เข้ามาแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มาปรับขนาด terrain เราก็ต้องลาไปก่อนนะผมมิสเตอร์ ไอ ซี ยู ครับ บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม